สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกองหน้าหรือว่าตำแหน่ง ST นะครับ เป็นศูนย์หน้าหน้าคู่หน้าเดี่ยวเล่นได้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นกองหน้าที่แบบ meta ที่สุดนะตอนนี้สำหรับคนที่มีแบบงบน้อย แล้วก็แนะนำสำหรับงบกลาง แล้วก็คนที่แบบงบเยอะเลย ก็จะเป็น 5 ตัวแล้วกันแต่ละงบนะครับ น้อยกลางแล้วก็สูงนะครับ ใครที่ไหวตัวไหน หรือว่าราคาตัวไหนก็สามารถจัดได้เลยครับ สามารถแบกทีมได้แบบชิวๆเลยครับลุยลุงลุย rank ได้แบบโคตรชิลเลยครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูงบน้อยกันก่อนเลยครับว่าจะเป็นใครนะครับไปดูกันครับ งบน้อยตัวแรกครับก็ขอแนะนำเป็นพุทกัตตัวนี้เลยตัวบอลลงดอ OVR 110 นะครับก็ราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกนะ 300M ไปที่มีอยู่กำลังปั้นสำหรับคนที่เล่นหน้าคุ้งหน้าคู่อะไรเงี้ยผมว่าพุทกัตเนี่ยมายืน ST ฝั่งขวาคือวิ่งเป็นม้าครับตัวนี้ แล้วก็เรื่องของ stat สวยด้วยครับแล้วก็พลังแฝงเนี่ยเล่นได้ทุกโหมดเลยครับพลังแฝงเนี่ยคือครบเลยยิงไกล playmaker ไซก้อยฟรีคิกตรงพลังเหนือชั้น work rate ก็สวยด้วยนะครับส่วนค่าพลังไส้ในเนี่ยผมว่ามันเป็นพลังอนาคตพลังงานก็ 4.5 ถ้า skill move ก็ 4 ดาวนะครับถนัดเท้าซ้ายนะ แนะนำเป็น ST คู่นะครับ ใครที่เล่นแผน ST คู่อยู่ตัวนี้ก็กดสับขาวิ่งยาวๆ คือโคตรโกง ราคา 300M คือวิ่งอย่างกับตัว 2,000M ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใครที่แบบงบน้อยหาหน้าแบบ meta โกงๆ ผมขอแนะนำตัวแรกเลยก็จะเป็นพุทกัตนะครับ ส่วนตัวที่ 2สำหรับคนงบน้อยครับก็เป็นเดวิโลกิจเพลงครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ OVR 111 ถนัด 2 เท้าด้วยนะครับใครที่เอามาคู่กับพุทกัตได้เลยนะครับตัวนี้พลังงาน 4.5 ถ้า skill move กับ 4 ดาว สามารถเล่น CAM ได้ครับฝั่งขวาตรงกลางหน้าคู่ แนะนำเป็นหน้าคู่นะ ถ้าเกิดยืนหน้าเดี่ยวผมว่ามันเล่นยากเพราะว่าตัวมันไม่ได้แบบใหญ่ขนาดนั้นไม่สามารถแบบบังบอลโดนกองลงกองหลังเนี่ยเบียดเนี่ยชนกระเด็นแน่นอนนะครับก็สายผิวถนัด 2 เท้านะครับแล้วก็ราคาคือ 500M ก็คือได้ตัว meta ST ราคาแบบย่อมเยาแล้วก็โกงมากๆนะครับพลังแฝงก็ครบด้วยนะครับยิงไกล playmaker แล้วก็ปั่นโค้งแล้วก็เหนือชั้นนะครับส่วนไส้ในเนี่ยต้อง ก็อยู่ในเกณฑ์ดีพอๆกับพุทกัตเลยนะครับเรื่องของฝีเท้า การยิงการเลี้ยงบอลการส่งบอลอะไรเนี่ยก็ดีหมดเลยครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำใครที่งบน้อยจัดเดลปิโลไปเลยนะครับก็แนะนำเป็นอันดับ 2 เลยนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ส่วนอันดับ 3 ก็แนะนำเป็นเวลูนี่ตัวสงกรานต์นะครับตัวนี้ก็พลังหูสวยมากๆนะในเรื่องของฝีเท้าแล้วก็การยิงเนี่ยอยู่ในหลัก 120 เลยนะครับตัวนี้ก็จะเบียดดีกว่าพุทกัสก็ดิโอปิโลนะครับเพราะว่ารูปร่างเนี่ยตัวค่อนข้างที่จะหนาหนัก 82 นะครับพลังงาน 4.5 ถ้า skill คือ4ดาวเหมือนกันนะครับถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย 4 นะครับก็ลูนี่เป็นนักเตะอีกตัวหนึ่งที่วิ่งเป็นม้าแล้วก็โกงมาก แล้วก็มีลูกดื้อเยอะ แล้วก็เรื่องของการเบียดกองหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะดีครับเพราะว่ารูปร่างค่อนข้างที่จะหนานะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 600 นะครับก็แพงกว่าเดลประมาณ 80M ก็สามารถเลือกซื้อได้เลยใครชอบตัวไหนนะครับลูนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะ ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างจะดีแล้ววิ่งโกงมากๆครับเป็นตัวจริงตัวสำรองคือได้หมดเลยนะครับราคาก็ย่อมเยาก็แนะนำสำหรับคนงบน้อยเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 3 เลยครับสำหรับลูนี่สงกรานต์นะครับ ส่วนอันดับ 4 นะครับสำหรับคนงบน้อยก็แนะนำ UCBO OVR 111 นะนี่ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โกงโคตรๆนะพลังงาน 5 ดาว skill move 4 ดาวนะครับก็มันจะมีตัว 109 อีกตัวนะครับเดี๋ยวไว้นำทีหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาโคตรถูกนะสำหรับ UCBO ตัวนี้คือมัน meta มากแล้วก็โกงมากถนัด 2 เท้าด้วยเล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวสบายครับเพราะว่าลูกดื้อการหาช่องแล้วก็ยิงไกลเนี่ยคมมากๆนะครับพลังแฝงก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับพลังแฝงยิงไกลแล้วก็มี playmaker นะครับแล้วก็รูปร่างเนี่ยผมว่าวิ่งเบียดสบายวิ่งเป็นม้าตัวนี้การันตีนะครับแล้วก็โกงโคตรๆนะครับสำหรับใครที่กำลังปั้นทีมอยู่ต้องมีนะสำหรับ UCBO สำหรับคนงบน้อยนะครับ ส่วนอันดับ 5 งบน้อยอีกคนนึงนะครับก็จะเป็นหลุยเฮนันเดสครับตัวนี้ก็อาจจะแพงมาหน่อยเพราะว่าได้ OVR 108 นะครับเม็ดส้ม 113 ครับใครที่เน้น OVR หน่อยแล้วก็งบน้อยไม่ถึงพันอะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นเฮนันเดสตัวนี้เลยตัวท้ายนะครับตัวนี้คือเล่นลูกกาอากาศดีมากนะครับแล้วก็ยิงสายก้อยออกคมกิบๆเลยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่วิ่งโกง stat เนี่ยเรื่องของข้อเสียเลยผมว่าการส่งบอลมันน้อยไปหน่อยดูเด็กค่อนข้างที่จะเหลืองนะครับ87 นะตัวนี้ยืนหน้าเป้าสบายใครที่หาหน้าเป้าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้ยืนสบายครับเพราะว่ามันเล่นลูกกาอากาศได้ค่อนข้างจะดี ก็เรื่องของความผิวความไวเนี่ยการันตีการวิ่งเป็นม้าแน่นอนนะครับพลังงาน4ท่าและ skill move คือ 4 ดาวนะครับราคาก็เหมือนเดิมนะ 700M นะครับแล้วก็เรื่องของ stat เนี่ยมันจะเด่นในเรื่องของการยืนเป้า แล้วก็การจบสกอร์ในพื้นที่กรอบเขตโทษเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะครับตัวนี้ใครที่หาหน้าเป้างบน้อย OVR แบบประมาณหลัก108ผมแนะนำเป็นหลุยส์เฮนเดนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูงบกลางกันเลยครับว่าจะเป็นใครนะครับเป็น 5 ตัวนะครับ งบกลางตัวแรกก็แนะนำเป็นคาวิชาคาวารัสกิเลียนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ meta ด้วยนะครับเป็นตัวกิจนีออนนะครับตัวใหม่ก็ยังไม่มานะพลังงานอาจจะน้อยนิดนึงหาสำรองหน่อยครับก็เป็นข้อเสียของคาวิชานะครับแต่เรื่องของการวิ่งเป็นม้าแล้วก็ความโกงเนี่ยเราอย่าไปดู stat มันเยอะครับเล่นในเกมตัวนี้คือโคตรแบกนะตัวนี้เรียกว่า the แบกเลยนี่ว่าแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 1,000M เนี่ยครับแล้วก็พลังแฝงก็จะมีเรื่องของการยิงไกลแล้วก็ยิงโค้งยิงสายก้อยคือยิงได้หมดเลยครับในแดนหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นการปั่นโค้งหรือว่าเต็มข้ออะไรเงี้ยคือยิงค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ยิงไกลดีด้วยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ meta โคตรๆสำหรับคนงบกลาง ผมว่าต้องมีนะสำหรับคาวิชา OVR 112นะครับใครที่แบบอยากได้ตัวแบบโกงๆเนี่ยผมว่าคาวิชาในงบกลางๆประมาณ 900 หรือพันขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยก็แนะนำเป็นตัวแรกสำหรับคาวารัสเกเลียนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ครับ ใครที่กำลังมองหาแบบหน้าเป้าแบบจ๋าๆเลยนะครับเพราะเคียคาวิชาเนี่ยมันเหมาะกับหน้าคู่มากกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับหน้าเป้ามากๆครับ พลังงานอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ work rate เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของพลังงาน เพราะว่า work rate เนี่ยมันเป็นอัตราการบุกเนี่ยคือสูง แล้วก็การเล่นเกมรับคือต่ำก็คือมันจะห้อยหน้าแล้วก็ปักหลักเลยนะครับ เรื่องของการยิงไกลเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับ ยิงไกลยิงอะไรเนี่ยในกรอบเขตโทษอะเท้าขวาเนี่ยตัวนี้ก็ 4.5 ครับก็คือคมๆเลยนะครับรูปร่างอะดีลูกกาอากาศลูกภาคพื้นคือได้หมดเลยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่พลังสวย แล้วก็เล่นได้แบบชิวๆนะครับเรื่องของการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษนะครับตัวนี้ก็ตัวละพันผมว่าใครที่หาหน้าเป้าอยู่ตัวนี้ฟาร์มเบอร์ซี่ค่อนข้างจะถูกแล้วก็เหมาะกับ meta ปัจจุบันมากๆนะครับก็แนะนำเป็นตัวที่2เลยนะครับ ส่วนตัวที่ 3 ก็แนะนำเป็นเคนนี่เดลกิตตัวนี้เลยนะครับหน้าคู่หน้าเดี่ยวคือได้หมดนะเคนนี่เดลกิตตัวนี้ถนัด2เท้าแล้วก็ลูกดื้อเยอะมากแล้วก็ยิงโคตรคมนะครับตัวนี้คือคมกริบเลยนะพลังเรื่องของฝีเท้าแล้วก็การยิงอ่ะโคตรสวยเลยแล้วการเลี้ยงบอลอะไรก็ดีด้วยนะครับพลังงานโอเคเลย 4.5 skill move คือ 4 ดาว พลังแฝงสวยด้วยนะยิงโค้งยิงไกลยิงไซก้อยแล้วก็เหนือชั้นนะครับแล้วก็ราคาอยู่ประมาณ 1,200 อยู่ประมาณนี้อยู่ใน rate 1,200แนะนำเป็นเม็ดส้มทุกตัวนะครับสำหรับแนวรุกนะครับเพราะว่ามันจะวิ่งเป็นม้านะครับ OVR 113 ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์แล้วก็ meta มากๆนะครับเอาเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองก็ได้ครับหน้าเดี่ยวหน้าคู่ได้หมดเลยสำหรับ King Kenny ดาวกิตนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะใครที่กำลังมองหางบกลางๆแบบตัวแบบ meta ก็แนะนำเป็นดาวกิต108เลยนะครับ ส่วนตัวที่3นะครับก็แนะนำเป็นอานายบลงดอนะครับพลังอนาคตตัวนี้นะครับคือพลังเนี่ยเกือบจะตัวเท่าตัวใหญ่แล้วตัวนี้ก็เรียกว่าฉิวเฉียดพลังงาน 4.5 skill move คือ 5 ดาวเล่นอีลาสติโก้เนี่ยคือวิ่งเป็นม้าครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นหน้าเป้าหน้าคู่สบาย อาจจะดูแบบวิ่งไม่ได้โกงเวอร์ขนาดนั้น แต่เรื่องของ AI ความโกงเนี่ยยังไว้ใจได้อยู่นะครับในกรอบเขตโทษเรื่องของการบังบอลแล้วก็เบียดอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดี แล้วก็หาช่องดีมากๆนะครับราคาอยู่ที่ 1,300 หรือ 1,400เนี่ยประมาณนี้เรื่องของพลังแฝงก็จะมีแก้เกมกับหลักล้างหน้า มีเลี้ยงเร็วเครื่องในเรื่องของการยิงไซก้อยเต็มข้อ แล้วก็การปั่นนะครับคือครบเครื่อง work rate ก็เป็นสูงกลางตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใครที่หาแบบหน้าแบบ AI ดีๆ ก็แนะนำเป็น R9 เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับตัวบอลลงดอ ส่วนงบกลางตัวสุดท้ายแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นโยฮันคัพ OVR 107 ตัว TY ครับเม็ดส้ม OVR 112 ตัวนี้ถนัดสองเท้าตัวนี้ยังโกงอยู่นะผมก็ใช้ด้วยนะครับก็ณปัจจุบันก็ยังไหวอยู่ครับ ตอนนี้เขาก็รอตัว 109 อยู่เมื่อไหร่จะมานะครับ พลังอนาคตตัวนี้ครบเครื่องหมดเลย เรื่องของการยิงความไว การส่งบอล การเลี้ยงบอล แล้วลูกดื้อเนี่ยคือโคตรเยอะนะครับ ลูกดื้อก็ต้องตีไม่ใช่นะครับก็พลังงาน 4.5 skill move คือ 5 ดาวนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ประมาณ 1,200 หรือ 1,300อยู่ประมาณนี้เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ meta มากๆ แล้วก็ work rate เนี่ยดีมากๆครับ work rate เป็นแบบสูงต่ำนะครับ ใครที่หาแบบหน้าแบบโกงๆอ่ะ1,200คือจัดได้เลยครับ ตัวนี้แบก แล้วก็เจอหลัง 109 นี่คือตัวนี้แบบชิวๆเลยครับสำหรับโยนครับนะครับ แล้วก็ผิวมากๆ แล้วก็วิ่งโคตรไวนะครับตัวนี้ก็พลังแฝงก็จะมีแค่ไซก้อยเหนือชั้น playmaker แค่นี้ก็พอแล้วพวกนี้ก็โกงแล้วครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวท้ายสำหรับคนที่แบบมีงบแบบ1,000อะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างที่จะน่าเสริมที่สุดละนะตอนนี้นะสำหรับคนงบกลางนะครับโอเคครับก็จบไปแล้วครับเพียงแค่นี้สำหรับงบกลางแล้วก็งบน้อยครับก็จะเป็นงบสุดท้ายละ5ตัวสุดท้ายสำหรับคนที่แบบงบแบบไม่อั้นหนาๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น5ตัวตัวต่อไปนะครับไปดูครับใครที่แบบงบเยอะๆต้องจัดนะครับ ตัวที่แบบงบเยอะๆเลยครับตัวแรกผมก็แนะนำเป็นเคียวคิเลสครับที่ณตอนนี้ชีวิตจริงก็ไม่รู้จะย้ายทีมไปไหนครับเพราะว่าประธานริบบอนเนี่ยโกงราคาชิบหายก็เป็น หลายๆคนเนี่ยถามว่าเคียวมันหมดยุคแล้วไม่หมดครับตัวนี้คือแค่เรากดรูเล็ตหรือกระดกบอลผมว่า speed เคียวเนี่ยมันเหมือนอารมณ์แบบเร่ง speed ทำให้เคียววิ่งไวมากๆนะครับเป็นทีเด็ดครึ่งหลังหรือตัวจริงก็ได้ครับถนัด2เท้ารูปร่างสูงใหญ่จังหวะที่เล่นเคียวผมว่าเคียวมันวิ่งไวมากครับในจังหวะ speed กลางแล้วก็ปลายนะครับ speed ต้นอาจจะสู้ตัวเล็กไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันตัวใหญ่ครับแล้วก็ตัวสูงด้วยตัวนี้ลูกดื้อเยอะพลังงานเยอะ skill move 4ดาวด้วยนะครับแล้วก็ถนัด2เท้าด้วยนะครับราคาก็ประมาณ 2,200 อยู่ประมาณนี้ใครที่แบบงบเยอะขา OVR แบบ 114 ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบกได้นะครับ work rate สูงกลางพลังแฝงไม่มีนะครับก็หน้าเป้าหน้าคู่สบายสำหรับเคียวคิเลนครับก็แนะนำเป็นตัวแรกเลยนะครับ ส่วนตัวที่2ครับก็สำหรับคนงบเยอะก็แนะนำเป็นอุสมานเดเบเล่นะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่วิ่งเป็นม้าแล้วก็โกงโคตรๆเลยเขาเสียเลยตัวนี้ก็พลังงานเนี่ยตอนแรกอ่ะมัน4ดาวครับแต่เขา buff ขึ้นมานิดหน่อยทำให้เดมเบเล่ตัวนี้แม่งวิ่งโคตรโกงนะครับแล้วก็ elastico หรือว่าสับขาเนี่ยคือวิบวิบวับวิบวับเลยนะเรียกว่าพิ้วเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใครที่มีงบประมาณ 2,000M ใครที่แบบเอ้ยชอบแบบกองหน้าตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยพิ้วๆเนี่ยผมว่าเดเบเล่ตอบโจทย์นะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย 2,000M นะครับตัว Ultimate นะครับส่วนถ้าเป็นเคียวคิเลสเนี่ยมันจะเบียดค่อนข้างจะดีกว่านะจังหวะพิงจังหวะเบียดอะไรเงี้ยคุกวงในเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่านะครับส่วนเดเบเล่จะแบบอาศัยแบบคุกวงนอกครับคือเน้นไว footwork ดีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับก็ถนัด2เท้าเหมือนกันตัวไหนก็ได้นะครับแต่ผมก็แล้วแต่เราถนัดถ้าใครแบบนี่เล่นตัวเล็กแล้วแบบมันเบียดไม่ดีกว่าพี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเล่นเคียวก็ได้ครับเคียวตัวนั้นมันเบียดดีมากๆนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่วิ่งเป็นม้าแล้วก็โกงโคตรๆนะครับแล้วก็ boost ม่วงด้วยนะครับแล้วก็ยืน RW ได้ด้วยยืนกลางได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สารพัดประโยชน์มากๆครับก็แนะนำเป็นตัวที่2นะครับสำหรับอุสมานเดเบเล่นะครับ ส่วนตัวต่อไปครับก็จะเป็นเปเล่ตัวแดงเลยครับตัวนี้ตัวกิดไฟนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่วิ่งพังครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่โกงโคตรแล้วก็แค่เท้ามันเป็นเท้าซ้ายเนี่ยเป็น4ก็ระวังนิดนึงในจังหวะยิงกงยิงไกลนะครับก็ถ้าเกิดเท้าไม่ถนัดอ่ะแนะนำให้ยิงในบริเวณกรอบเขตโทษดีกว่าค่อนข้างจะชัวร์กว่านะครับแต่ถ้าเกิดยิงไกลอ่ะผมว่ามีโอกาสที่แบบลูกอาจจะเบาหรือว่าเหินข้ามคานได้นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โกง AID เล่นได้ทุกโหมดเมเน Head to Head คือสบาย พลังงาน 4.5 skill move คือ 5 ดาว speed เนี่ยไม่ต้องไปดูเยอะครับ ดูดิเรื่องของ speed การยิงการส่งบอลการเลี้ยงบอลสภาพร่างกายลูกดื้อตัวนี้เยอะมากๆ ถ้าใครแบบเล่นเดมเบเล่มันจะบางหน่อย แต่ถ้าเล่นเปเล่เปเล่แม่งเบียดโคตรเก่ง แล้วก็กระโดดโคตรโกงกระโดดแย่งหม่งนะครับแล้วก็ราคาอยู่ประมาณ 2,000 พอๆกับเดมเบเล่นะครับตัวนี้นะครับก็ราคากิจใหม่ค่อนข้างที่จะถูกนะครับก็ไม่รู้เป็นอะไรนะเพราะว่าตลาดพังอยู่นะครับแล้วก็พลังแฝงก็จะมีเรื่องของ playmaker แล้วก็ยิงโค้งหน้าคู่หน้าเดี่ยวทั้งหมดครับสำหรับเปเล่นะครับยืนแล้วก็ยืนกงยืนกลางได้หมดนะตัวนี้ก็ยืนสามารถเป็นกองกลางตัวรุกได้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่วิ่งโกงแล้วก็เบียดดีกว่านะครับเรียกว่าลูกเบียดนะค่อนข้างจะเยอะนะครับก็แนะนำเลยสำหรับเปเล่ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนตัวต่อไปครับก็จะเป็นST เรียกว่าน่าจะเป็นโนหนึ่งนะนาทีนี้ครับก็คือมีทุกทีมเนี่ยแทบจะมีกันหมดครับเมเน head to head เนี่ยคือวิ่งพังยิงโกงครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใครที่มีงบเยอะผมว่าต้องจัด เพราะว่าราคาแม่งโคตรถูกเลยตัวละ 2,500นะครับแล้วก็ work rate อะไรเนี่ยดีหมด ยิงไกลดีแล้วก็มีพลังแฝง playmaker นะครับแล้วก็มีฟรีคิกธงพลังนะครับแล้วก็เรื่องของ stat เนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ยิงไกลโคตรโกงเรียกว่าคมกริบนะครับหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยถ้าเกิดได้ซัดเนี่ยคือหายเลยถนัด2เท้าด้วยนะครับความพลิ้วความไวลูกบงลูกบักลูกกลางอากาศคือเล่นได้หมดตัวนี้น่าจะเป็นโนหนึ่งนะตอนนี้นะสำหรับ UCBO ใครที่งบเยอะผมว่าต้องมีว่ะสำหรับ UCBO หรือว่าไอคิงคองนะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับสำหรับ ST ใครที่งบเยอะนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายแล้วก็ผมก็ยังไว้ใจ R9 อยู่นะแต่ราคามันอาจจะแพงนิดนึง ใครที่แบบว่าชอบแบบนักเตะที่แบบ AI ดีๆ หาช่องดีๆ เบียดโกงๆ ผมว่า R9 มันจะเบียดดีกว่า UC แล้วก็เปเล่นะครับ ก็บังบอลดีนะครับเนี่ยคือข้อดีของมันนะ แล้วก็จบสกอร์เนี่ยผมว่าคมกริบผมว่า R9 อ่ะเวลาจบสกอร์ผมว่าคมกว่า UC แล้วก็เปเล่นะในบางจังหวะนะครับผมว่า R9 มันดูบักๆแล้วก็ยิงคมมากๆ แล้วก็ลูกดื้อหาช่องเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับแต่ข้อเสียเลยผมว่าในเรื่องของ speed ต้นบางจังหวะมันดูแบบวิ่งแบบกักกักไงไม่รู้ว่ามันเหมือนจะเร็วก็ไม่เร็ว แต่บางทีก็วิ่งแซงบางทีก็ไม่แซงก็แล้วแต่จังหวะนะครับแต่โดยรวมแล้วด้วยพลังแฝงของ R9 ด้วย แล้วก็รูปร่างด้วยครับมันทำให้มันเล่นหน้าเป้าเนี่ยง่ายมากเก็บบอลดีมาก แล้วก็ไม่ได้แบบว่าโดนชนแล้วล้มง่ายขนาดนั้นนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ AI ยังโกงอยู่นะตอนนี้นะครับก็แนะนำในตัวสุดท้ายสำหรับ R9 พลังอาจจะไม่เวอร์แต่เล่นในเกมจริงๆ ผมว่าแม่งอย่างโกงเลยตัวนี้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่คมกริบนะครับก็นึกว่าใบมีดนะครับคมกว่านี้ก็มีแค่ใบมีดอะ R9 คือคมมากๆนะครับก็แนะนำเป็นตัวสุดท้ายเลย ใครที่มีอยู่หรือว่าแลกมาก่อนหน้านี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะ แต่ถ้าใครแบบยังไม่มีอยากซื้อก็4,000 M ผมว่าแพงมากนะ แต่ถ้าใครแบบอุ้ยยูเซเปเล่เห็นเกลื่อนเลยวะเล่น R9 ดีกว่าแบบแปลกๆเงินเหลือๆอะไรเงี้ยครับก็โอเคประมาณนี้นะครับก็เป็นตัวสุดท้ายสำหรับคนงบเยอะนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการแนะนำ ST สำหรับ meta ปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงบน้อย งบกลางงบสูง ก็จะเป็น 5 ตัวนี้แหละ ที่ผมแนะนำมาแล้วก็หามาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเอามาเสริมทัพในทีมนะครับ ก็โอเคครับ เป็นตำแหน่งไหนก็สามารถ พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยให้หาตำแหน่ง LW ดีไหม RW ดีไหมกองกลางดีไหมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำสำหรับคนงบน้อยงบกลางงบเยอะเหมือนเดิมนะครับสำหรับตำแหน่งอื่นๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ